สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Gold Focus นะครับซึ่ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ 23 นะครับตอนนี้ Gold Spot อยู่บริเวณ 1,735 เหรียญครับซึ่ง โดยภาพรวมแล้วราคาตั้งแต่เมื่อวานนี้มีการแกว่งตัวในกรอบนะครับซึ่ง ราคาดูเหมือนจะรอเฟดนะฮะในค่ำคืนนี้นะฮะซึ่งแน่นอนว่าคืนนี้เฟดจะมีการแถลงนโยบายต่อสภาคองเกรสครับ ซึ่งยังเป็นประเด็นที่ตลาดกำลังจับตาอยู่ว่าพาวเวลจะส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าในค่ำคืนนี้ประมาณช่วง 3 ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้นักลงทุนก็ติดตามว่า 3 ทุ่มคืนนี้เฟดจะส่งสัญญาณใดๆนะฮะโดยเฟดจะมีการ testify ต่อสภาทั้งหมด 2 วันนะฮะก็คือวันอังคารและวันพุธครับ ซึ่งไฮไลท์โดยทั่วไปจะอยู่ที่คืนแรกครับเพราะว่าคืนแรกเนี่ย จะ <coughs> มีการถามตอบค่อนข้างมากแล้วก็จะมีการส่งสัญญาณในค่อนข้างมากนะครับเพราะนั้นคือในช่วงของวันนี้จะเป็น keyword ที่สำคัญนะฮะนักลงทุนติดตามเวลาช่วง 3 ทุ่มให้ดีฮะ สวัสดีคุณฟนซ่าคุณเทิดศักดิ์คุณทิติมาคุณวิทเชษคุณดวงตาคุณนัทคุณชรินนะฮะและสวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะฮะไทยแตะ31ดอลแล้วนะฮะไปดูกันต่อนะฮะโดยภาพรวมครับในช่วงของเช้าวันนี้นะครับเราพบว่ามีในส่วนของค่าเงิน dollar index นะฮะเริ่มมีการ rebound ขึ้นหลังจากเมื่อวานนี้มีการทุบลงมาค่อนข้างมากครับสำหรับตัว ทองคำเองนะครับยังคงวิ่งในกรอบครับเมื่อวานนี้ นักทุนที่ชื่นชอบการเทรดระยะสั้นคงได้รอบกันไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามีการแหย่ลงมา30ถึง27แล้วก็เด้งกลับไป40นะฮะแล้วก็ลงมาอีกนะฮะวิ่ง sideway ในกรอบตรงนี้ไม่ไปไหนเลยนะตั้งแต่เมื่อวานนะฮะตลาดรอ comment ของเฟดในค่ำคืนนี้กันนะฮะ ในส่วนของดาวโจนส์ฟิวเจอร์ครับเมื่อวานนี้มี rebound กลับขึ้นมาครับแต่ว่าดูเหมือนจะเริ่มชะลอตัวอย่างที่มีการ test บริเวณ 32,700 โดยประมาณนะฮะ บิตคอยน์เมื่อวานนี้ พาวเวลได้บอกว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยดูเหมือนจะเป็น ในส่วนของการเก็งกำไรซะมากกว่าครับเพราะว่า value ที่แท้จริงของคริปโตยังไม่มีอะไรมา เป็นแหล่งอ้างอิงนะฮะเพราะนั้นคือไม่เหมือนกับดอลลาร์ซึ่งดอลลาร์มีเฟดเป็นเขาเรียกว่าเป็น support ด้านหลังนะฮะเพราะนั้นคือความน่าเชื่อถือไม่เหมือนกันนะฮะทำให้ภาพรวมเมื่อวานนี้บิตคอยน์มีแรงเทขายมาค่อนข้างมากจากบริเวณโซน 58,000 นะฮะลงมากองบริเวณโซน 54,000 อย่างไรก็ตามต้องติดตามครับเพราะว่าอย่างที่วิทยากรเรียนไปเบื้องต้นว่าบริเวณโซนจุดสำคัญนะฮะที่เป็น keyword เนี่ยบริเวณโซน 55,000 เนี่ยเป็นจุด <coughs> ค่อนข้างสำคัญมากๆเพราะว่าถ้าราคากลับไปยืนไม่ได้นะภาพรวมอาจจะลงไปเล่นกรอบ 50,000 อีกรอบนึงนะฮะเขาจะมีโซนในการเล่นของเขาอยู่นะฮะในส่วนของตลาดหุ้นฮ่องกงในช่วงเช้าเที่ยงนี้นะครับเริ่มมีแรงในขายทำกำไรออกมาครับแล้วก็น้ำมันนะฮะเราเริ่มเห็นการ เริ่มที่จะทรุดตัวลงของน้ำมันหลังจากที่ยืน 61 ไม่ได้นะก็เริ่มชะลอละ ถ้าเกิดวันนี้ confirm ด้วยการหลุด 60 อีกนี่อันนี้อาจจะเรื่องใหญ่นะเพราะอาจจะเริ่มไปเล่นกรอบล่างละ ในส่วนของภาพรวมบาทครับเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันอีกทีหนึ่งการที่ดอลลาร์เริ่ม rebound ครับก็ทำให้ในส่วนของภาพรวมยูโรและปอนด์สเตอร์ลิงนะฮะเริ่มมีการเขาเรียกว่าเริ่มมีการอ่อนตัวลงนะฮะ ทีนี้ในส่วนของภาพรวมเรื่องเกี่ยวกับตัว bond yield ครับเมื่อวานนี้ bond yield ทำปฏิกิริยาบางอย่างในตลาดนะครับโดยเราเริ่มเห็นตัวของพันธบัตรรัฐบาล 10 ปีของสหรัฐหรือว่า bond yield นะครับเริ่มมีการชะลอตัวลงนะฮะหลังจากที่มีการไปฮิตแนวต้านอยู่หลายครั้งไม่ไปนะฮะ bond yield ได้เริ่ม rebound ทดสอบ 1.7 ไม่ผ่านครับแล้วก็เริ่มชะลอลงมาดูเหมือนกับว่า ตลาด <coughs> เนี่ย เริ่มที่จะชะลอตัวเพื่อเขาเรียกว่ารับข่าวเฟดหรือว่าดูท่าทีของเฟดในการ testify ก่อนนะฮะซึ่งแน่นอนว่าคืนนี้ถ้า testify แล้วเนี่ย bond yield ไม่หลุดต่ำกว่าบริเวณ 1.65 นะฮะภาพรวมแล้วทะลุกลับมายืน 1.7 นะฮะ วิเคราะห์ประเมินว่า 1.75 ถึงบริเวณโซน 1.8 เนี่ยอยู่ไม่ไกลแล้วนะฮะมันนั้นคือ ถ้าเกิดรอบนี้เขาดีดกลับขึ้นไปทะลุ 1.7 อีกรอบหนึ่งเนี่ยจะบ่งบอกเลยว่าภาพรวมเนี่ยเขาส่งสัญญาณในการที่จะปรับตัวขึ้นแล้วเพราะเมื่อวานนี้มีเรื่องเกี่ยวกับค่าเงินตุรกีที่ปรับตัวลดลงอย่างหนักนะทำให้ภาพรวมมีเงิน flow ไหลเข้าพันธบัตรบ้างหรือว่าดอลลาร์บ้างบางส่วนนะฮะแต่อย่างไรก็ดีอาจจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆนักลงทุนติดตามอย่างใกล้ชิดว่าวันนี้ bond yield จะเคลื่อนตัวอย่างไรครับและแน่นอนว่าจะส่งผลต่อราคาทองคำแน่นอนนะฮะ ในส่วนของภาพรวม Time Frame Day ฮะใน Daily Chart เมื่อวานนี้ราคามี Technical Rebound ขึ้นไปนะครับและพยายามไม่ผ่านแนวต้าน สิ่งหนึ่งที่ วิทยากรอยากชวนนักลงทุนดูเนี่ยก็คือในภาวะที่เป็นลักษณะของขาลงนะนี่เป็นขาลงเนี้ยนะฮะซึ่งราคาในปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนจะเป็นการ rebound ขึ้นมานะครับเขาพยายาม rebound ขึ้นมาทดสอบบริเวณโซนแนวต้านที่ 1,750 หลายครั้งยังไม่ผ่านนะครับแล้วก็ทุกๆครั้งที่มีการแตะบริเวณโซน 40-50 เนี่ยเริ่มมีการชะลอตลอดนะฮะต้องรอดูว่ารอบ rebound รอบเนี้ย จะใกล้จบแล้วหรือยังนะฮะซึ่งถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการจบรอบ rebound เนี่ยหมายความว่า ราคาอาจจะมีการมุ่งหน้าลงต่อนะฮะอันนี้จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ดูและเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะเพราะนั้นคือต้องติดตามบริเวณตรงนี้อย่างใกล้ชิดครับ Time Frame Day ปิดได้อยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะฮะเพราะว่ามียังสามารถปิดเหนือบริเวณโซนค่าเฉลี่ยทั่วไปได้แต่ว่า ถ้าวันนี้นะครับปิดต่ำกว่าบริเวณโซน 1,725 ลงไปเนี่ย อันนี้จะดูไม่ดีนะจะบ่งบอกว่าอาจจะ จบรอบการ rebound นะฮะแน่นอนว่าถ้าเกิดจบรอบ rebound จริงจะชี้เป้าหมายอย่างน้อย 1,700 หรือบริเวณ low เดิมที่ 1,676 นะครับเพราะนั้นต้องระวังนิดหนึ่งว่า คือถ้าจะขึ้นต่อไม่ควรจะปิดต่ำกว่า 25 นะควรจะ breakout ขึ้นไปได้แล้วนะฮะถ้ายัง breakout ไม่ได้นี่อันตรายนิดหนึ่งนะฮะอันตรายนิดหนึ่ง นี่ภาพ 4 ชั่วโมงครับ เราเริ่มเห็นการ rebound ขึ้นมาและเริ่มตันเนี่ยสิ่งที่วิทยากรเรียกคำว่าตันหมายความว่า <coughs> ราคาเนี่ยอยู่ใน downtrend อยู่แล้ว ทีนี้การ rebound เนี่ยพยายามชนแนวต้านอยู่หลายรอบนะฮะ แนวที่ 1 คือบริเวณโซน 55 รองลงมาคือบริเวณโซน 47 เมื่อวานนี้พยายามชน 40 ไม่ไปนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่ารูปแบบการเคลื่อนตัวก็คือชนปุ๊บซึมลงมา ชนปุ๊บซึมลงมา ชนปุ๊บซึมลงมานะฮะ รูปแบบนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนักนะฮะ เป็นลักษณะการที่เราเริ่มเห็น high เริ่มเตี้ยลงเรื่อยๆนะฮะ ในสภาวะที่ rebound อยู่ใน downtrend เนี่ยดูไม่ดีนักถ้าเกิด high เตี้ยลงนะฮะ ทีนี้เหมือนในราคากำลังรอตัดเชือกอย่างเดียวนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการ confirm ด้วยการหลุดบริเวณโซน 1,725 ลงไปเนี่ย ภาพรวมถึง 30 เนี่ย ภาพรวมจะเริ่ม confirm นะฮะ confirm สัญญาณว่าจะมีการทิ้งตัวลงอย่างหนักนะฮะ ก็ต้องดูกันว่าสำหรับขาซื้อนะต้องดูว่าไม่ควรหลุดตรงนี้นะฮะ ถ้าหลุดเนี่ยวิทยากรประเมินว่าต้องกลับหน้าเล่นทันที เพราะว่าภาพรวมอาจจะย่อแทนนะฮะ ในมุมมองวิทยากรเริ่มเห็นสัญญาณนี้เริ่มบ่งชี้แล้วว่าภาพรวมเนี่ยอาจจะกำลังเข้าสู่รอบของการชะลอตัวนะฮะ ในการขึ้นนะหมายความว่าอาจจะ เริ่มย่อแทนนะเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นจังหวะ rebound ต้องหาจังหวะออกไม้ buy ไว้ก่อนนะเพราะว่าดูภาพรวมดูไม่ดีนักนะฮะ ขณะที่ time frame ระยะสั้นๆนะฮะ เราจะเริ่มเห็นราคากำลังเข้ารูปแบบหนึ่งในเชิงเทคนิคนะฮะ เราเรียกว่าเริ่มบีบควบแน่นลักษณะของสามเหลี่ยม ascending triangle นะฮะ ซึ่งดูเหมือนกับ high และ low เริ่มมีการยกขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ ดูเหมือนกับ high เริ่มเตี้ยลงแล้วก็ low เริ่มยกนะฮะบ่งชี้ว่าตลาดกำลังใกล้ที่จะเลือกทางฮะ ใกล้ที่จะเลือกทางโดยจุดที่เป็นบริเวณโซน keyword แนวต้านสำคัญสำคัญนะฮะ จะอยู่บริเวณโซน 1,740 1,747 และบริเวณโซน 1,755 ครับ จะมี 3 แนวที่เป็นแนวต้านสำคัญนะขณะที่แนวรับด้านล่างครับ จะอยู่บริเวณโซน 1,730 1,726 และ 1,720 ฮะ ถ้าหลุด 3 แนวนี้เนี่ยวิทยากรประเมินว่าน่าจะลงได้แรงนะฮะ เพราะนั้นคือบริเวณตรงนี้ยังเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะใกล้ทางเลือกนะฮะ โดยพฤติกรรมโดยทั่วไปถ้าเข้าสู่ลักษณะของรูปแบบนี้นะฮะ อาจจะเลือกเบรกขึ้นก็ได้หรือลงก็ได้นะฮะแต่โดยพฤติกรรมโดยทั่วไปที่เทรนหลักยังเป็นเทรนขาลงอยู่วิทยากรประเมินว่าอาจจะไม่ดีนักอาจจะเริ่มชะลอตัวลงนะฮะเป็นไปได้สูง เพราะฉะนั้นวันนี้วิทยากรแนะนำให้นักลงทุนติดตามแนวต้านครับบริเวณโซน 37 ถึง 40 ซึ่งจะเป็นจุดแนวต้านที่ 1 และจุดที่ 2 คือ 1,745 ถึงบริเวณโซน 50 2 จุดนี้ฮะ ถ้าราคา rebound ไม่ผ่านแนะนำนักลงทุนนะฮะเปิด short สะสมนะฮะบริเวณโซน 2 จุดนี้บริเวณโซน sell zone ด้านบนฮะ โดยมีเป้าหมายทำกำไรครับหรือจุด confirm สัญญาณวิทยากรนะฮะเมื่อราคามีการต่ำกว่านะฮะ 1,726 นะฮะถ้าวันนี้ต่ำกว่า 26 จะ confirm สัญญาณวิทยากรและชี้เป้าหมายระยะสั้นบริเวณโซน 1,720 และเป้าสำคัญบริเวณโซน 1715 ถึงบริเวณโซน 1,710 นั่นเองนะฮะคำแนะนำการลงทุนวันนี้แนะนำให้นักลงทุนเนี่ยหาจังหวะในการทยอยเปิด short นะฮะตอนราคา rebound ขึ้นนะฮะโดยมีเป้าหมายทำกำไรบริเวณแนวรับด้านล่างครับอาจจะดูนี้ได้นะครับ 1,720 ถึง 15 เป็นเป้าที่ 1 ก่อน ถ้าเกิดจุด A เนี่ยไม่หลุดเนี่ยอาจจะปิดทำกำไรบางส่วนแต่ถ้าเกิดหลุดลงไปก็ไปรอเป้าที่ 2 บริเวณโซน 1,707 ถึงบริเวณ 1,700 นะฮะมีการประเมินว่าดูเหมือนจะ ใกล้จบรอบการ rebound นะครับหมายความว่าราคาอาจจำเป็นต้องใช้อีกหนึ่งขาในการที่จะมีแรงในการขึ้น หรือเราเรียกง่ายๆว่าดูแล้วอาจจะขึ้นไม่ไหวนะฮะอาจจะขึ้นไม่ไหวเพราะนั้นคืออาจจะต้องลงมาพักฐานอีกรอบหนึ่งเพราะนั้นรอ rebound ขึ้นไปแล้วทำ sell กันลงมานะฮะโดยภาพรวมแล้วน่าจะมีโอกาสลงมาฮิตบริเวณ2แนวรับเนี่ยซึ่งต้องดูว่าจุดไหนรับอยู่แต่ถ้าเกิดว่ารับไม่อยู่ทั้ง2แนวเลยก็เจอกันในทีข้างล่างเลยนะฮะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วเวลาเราเจอสัญญาณอย่างนี้เนี่ยเราจะต้อง take ฝั่งซื้อละนั้นนักทุนที่ซื้อ run trend ไว้จะต้องปิดละ เพื่อไปรอจังหวะที่ดีกว่านี้นะฮะ <coughs> อันนี้เป็นในส่วนของ Gold Spot ในส่วนของทองคำไทย เราไปดูเงินบาทนิดนึงครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะฮะเงินบาทได้เดินทางมาถึงบริเวณโซนจุดทางเลือกสำคัญครับซึ่งจะเป็น keyword แล้วนะฮะถ้าเงินบาทสามารถยืนเหนือ31ได้เนี่ยซึ่งวิทยากรประเมินว่าน่าจะยืนได้ด้วยนะฮะ จะมีโอกาสทดสอบบริเวณโซน 31.40 ต่อไปนะฮะซึ่งจะเป็นเป้าหมายต่อไปของเขา ซึ่งวิทยากรประเมินว่าภาพรวมเงินบาทยังดูขึ้นอยู่ครับเพราะนั้นคนที่ซื้อ USD Future ไว้ยังคงอยู่ในฝั่ง buy เหมือนเดิมนะฮะยังไม่ควรรีบปิดก็ควรถือไว้ก่อนนะฮะขณะที่ทองคำแท่งฮะ เนื่องจากว่าเงินบาทอ่อนค่าก็ทำให้ภาพรวมทองคำไทยลงไม่เยอะ แต่สิ่งที่วิทยากรกำลังกังวลนั่นคือการ test บริเวณตรงนี้ คือจุดสำคัญเนี่ย ที่โซน 25,400 ถึง 600 เนี่ย วิทยากรประเมินว่า ดูแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ยั่งยืนนะเพราะยังไม่มีการ retest จุดแนวรับเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้แนะนำให้นักทุนเนี่ยอาจจะพิจารณาในการ take profit ก่อน หมายความว่านักทุนที่ซื้อทองแท่งไว้เนี่ยบริเวณนี้เนี่ยควร take ก่อนละ เพราะว่าโดยภาพรวมเนี่ยโอกาสในการที่จะ ย่อลงมาเนี่ยมีค่อนข้างมากจุดหนึ่งที่วิทยากรคาดว่ามีโอกาสได้เห็นนี่คือบริเวณ 24,900 และจุดที่ 2 ก็คือบริเวณโซน 24,600 ซึ่งบริเวณโซนตรงนี้โอกาสสูงมากที่เราอาจจะได้พบนะฮะ เพราะฉะนั้นแนะนำนักทุนอาจจะพิจารณาในการ take profit ไม้ buy ก่อนและรอย่อก่อนแล้วค่อยไปรับใหม่นะฮะโดยภาพรวมแล้วโอกาสได้เห็นบริเวณตรงนี้มีค่อนข้างมากนะฮะแนะนำว่ายังไม่ควรรีบซื้อ แต่ใช้จังหวะในการเรียกขึ้นจริงนะฮะหมายความว่าอาจจะสร้างฐานทะลุจริงๆ ซึ่งอาจจะมีจังหวะย่อก่อนนะถ้าเกิดนักทุนท่านใดที่เป็น long term ถือยาวๆเลยเนี่ยไม่ซีเรียส ย่อมาแถวโซน 24,700 ก็ไม่ซีเรียสอย่างเงี้ยวิกรแนะนำว่าถือไปก่อน แต่ถ้าเกิดท่านคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดราคาลงไป 2,400-700 อีกรอบหนึ่งเรารู้สึก หวั่นใจอย่างเงี้ยมันใจไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยนะฮะแนะนำว่าควรจะแบ่ง take profit ไปก่อนแล้วไปรอรอบใหม่ทีหนึ่งนะฮะโดยภาพรวมเราประเมินว่าอาจจะเริ่มมีชะลอบ้างละเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อไว้ควรจะต้องหาจังหวะ take profit ไปก่อนและ มาดูหน้าว่าเฮ้ยขึ้นได้เท่าไหร่ถ้าเกิดขึ้นชนต้านไม่ผ่านบ่อยๆอาจจะพิจารณาทยอย sell เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้เป็นภาพรวมในส่วนการลงทุนวันนี้หวังเป็นยิ่งว่าท่านจะใช้ความระมัดระวังครับและในวันนี้ฮะจะมีข่าวช่วงประมาณ 3 ทุ่ม อย่างไรก็ดี <coughs> นักทุนอาจจะรอเฟดตอน 3 ทุ่มก่อนฮะ เพื่อให้ได้ทิศทางที่ชัดเจนอีกทีหนึ่งและ ถ้าวันนี้มีการหลุดแนวรับวิทยากรที่ให้ไว้ ก็ให้ระวังหรือว่าใช้เป็นจุด stop loss ฝั่ง buy นั่นเองนะฮะก็เป็นกำลังใจนักทุนทุกท่านแล้วกันครับหวังยิ่งว่าท่านจะ โชคดีและมีกำไรทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ